เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานมาว่าอัตราการเผาไหม้ของชิบะนั้นเพิ่มขึ้น 100% ในขณะที่ผู้พัฒนาชิบะได้ทวิตข้อความว่าฉันสามารถเพิ่มเป็น 2 เท่าได้แล้ว แต่ในความเป็นจริงที่ประจักษ์แล้วกองทัพชิบะได้เพิ่มจำนวนเหรียญมีมที่ถูกเผาแค่เพียงเล็กน้อย ตามที่รายงานโดย Shiba Burn ได้ทวิตเตอร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาว่าอัตราการเผาไหม้ของชิบะเพิ่มขึ้น 100% จากวันพฤหัสบดีที่ 17 พฤศจิกายน แต่อย่างไรก็ตามจำนวนโดยรวมของชิบะที่ถูกลบออกจากอุปทานหมุนเวียนในครั้งนี้ยังคงต่ำเพียงแค่ 2,445,366 โทเค็นเพิ่มขึ้น 2 เท่าจากวันก่อนหน้า 4 วันที่แล้วอัตราการเผาไหม้พุ่งขึ้นอย่างน่าตกใจถึง 1,064% โดยมีทั้งหมด 23,823,149 ชิบะ อย่างไรก็ตามก้อนชิบะเช่นนี้มีจำนวนสูงสุดสำหรับความคิดริเริ่มในการเผาไหม้ชิบะในช่วงปลายปี ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา Shytoshi Kusama หัวหน้าทีมนักพัฒนาชิบะได้แชร์ข้อความลึกลับบางอย่างโดยกล่าวว่าการรอคอยเบื้องต้นได้รับการอนุญาตแล้ว และเสริมว่าตอนนี้เขาสามารถเพิ่มเป็น 2 เท่าได้ ผู้ใช้หลายคนให้ความคิดเห็นเชื่อว่าเขากำลังพูดถึงการอัปเดตชิบะเหลี่ยมที่ทุกคนรอคอยมาอย่างยาวนาน และในปัจจุบันราคาของเหรียญชิบะนั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 910 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้ตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงตอนนี้ราคาของเหรียญชิบะลบไป 10.97% ในช่วง 1 สัปดาห์และลบไป 10.53% ในช่วง 1 เดือน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ